สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายนะครับผมพอดีวันนี้อยู่บ้านนะครับ มาดูเวลาก่อนนะตอนนี้นะครับผม บ่ายสองสิบนาที วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปไว้เป็นข้อมูลนะครับ ในระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆที่ผมใช้งานอยู่ณตอนนี้นะครับ วันนี้ก็แดดมาไม้หายเหมือนกัน แต่วันนี้ผมจะมาถ่ายก็คือ ผมเปิดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU สองตัว ก็คือใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วย มาดูแบตเตอรี่นะตอนนี้นะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU สองตัว ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด อ่าขึ้นมาที่ ห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ มาดูชาร์จนะตอนนี้ อันนี้หกแผงนะครับ สี่ อ่า หนึ่งพันสองร้อยกว่าวัตต์ เพราะว่าแดดมาไม้หาย หกแผง แล้วก็ อันนี้สี่แผงนะครับ สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ mono half cell สี่แผง อ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูครับ ผมเปิดแอร์ไว้สองตัวเลยนะวันนี้นะครับ ก็คือผมจะมีไฟไว้ใช้กลางคืนด้วย คือสามารถเปิดแอร์กลางวันได้ด้วย อ่ะไปดูนะครับ อ่ะอันนี้ก็ห้องนั่งเล่นเหมือนเดิมครับ เด็กๆก็ อยู่บ้านครับ ไม่ต้องทนร้อน แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าไฟ อยู่บ้านกันทั้งวัน แล้วก็เรียนออนไลน์นะครับ ในยุคของช่วงโควิดวิบวับ ไม่ใช่ลุงตู่วิบวับนะครับ โควิดวิบวับ ก็อยู่บ้านกันครับ ดู กลจอ ดูปลั๊กนะครับ เสียบ ใช้ไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ทั้งหมด อ่ะเบรกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ โยกขึ้นไฟบ้าน อันนี้เบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับ ไม่ได้เอาขึ้นเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูแอร์ตัวที่สองนะครับผม อ่ะ ดูแอร์ตัวที่สองกันนะครับ อ่าไปกันเลย ก็แอร์ตัวนี้ครับ ผมก็นั่งประกอบแบต ห้องพระ ห้องพระบ้านผมนะครับ ไม่ต้องกลัวผีหรอก เพราะว่าผมมีพระเยอะมาก อ่ะมาดูนะครับ อันนี้แบต ห้องนั่งประกอบด้วยนะครับ ห้องพระเอาไว้สวดมนต์ก็คือเป็นห้องอเนกประสงค์ สามารถนั่งเล่นได้ ก็เปิดแอร์แบบชิลๆครับผม อันนี้ตัวที่สองนะครับ เปิดแอร์ไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU แอร์ผมก็มีหลายยี่ห้อ ก็เล่นมันทุกยี่ห้อแล้วครับ มันจะได้รู้ว่าอันไหนดีไม่ดี สรุปแล้วก็ใช้ดีหมดทุกยี่ห้อครับผม มันอยู่ที่เราใช้งาน อ่ามาดูที่เบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับ เบรกเกอร์ไฟบ้านผมไม่ได้เอาขึ้นเหมือนเดิม พลังงานแสงอาทิตย์โยกมาซ้ายนะครับผม จะได้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับ ระบบโซลาร์เซลล์ว่าถามว่าเปิดแอร์สองตัวนี่ยังจะพอมีไฟไว้ใช้กลางคืนหรือเปล่านะครับผม อันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปไว้เป็นข้อมูล อ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่หม้อไฟฟ้ากันดูครับว่าหม้อไฟฟ้ามันหมุนไหม อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแสงสว่างก็พลังงานแสงอาทิตย์อันนี้จะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน อ่ะเดี๋ยวไปดูที่หม้อไฟกันนะครับ อ่าผมพามาดูที่หม้อไฟของผมเหมือนเดิมนะครับมาดูซิว่ามันจะหมุนไหม อ่ะหม้อไฟนี้มีรปภเฝ้าด้วย เนี่ยเดินย่องแย่งย่องแย่งมันจะกัดเอา อ่ะหม้อไฟนะครับ อ่ะดูที่ขีดดำๆนะครับ ขีดดำๆ เห็นไหมครับว่ามันไม่ขยับเลย นะตอนนี้ นิ่งตริลิก อุ้ยมือสั่นหิวเหล้า <laughs> มือสั่นมือสั่น อ่ะจี้จี้ให้ดูดีกว่าอ่ะดูนะครับ ไม่หมุนนะครับผม อากาศวันนี้ก็ ดูนะครับ เมื่อกี้ฝนตกไปหน่อยนึงอันนี้ก็เมฆเริ่มก่อตัวแล้ว เมฆก้อนมหึมามาบังแล้วนะครับแต่ก็ยังพอมีแสงสว่างอยู่แสงแดดจะมาไม้หายนะครับผม คุ้ม <coughs> คุ้มค่าสำหรับงานติดตั้งนะครับ อ่ะมาดูนะครับพลังงานแสงอาทิตย์ผม นี่ดอกบัวผมบานไปแล้ว บานแต่เช้าแล้วล่ะ ปั๊มนี่ก็ทำงานถึงสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นก็จะปิดอัตโนมัติ น้ำก็ไม่ต้องเติมเพราะว่าต่อแบบลูกลอยไว้นะครับผมเอานะครับดูมาลมเริ่มมาแล้วนะครับผม ดูดูดูลมลมมาแล้วบอกว่า ฝนจะมาแล้วนะจ๊ะลมเตือนละ อ่ะเดี๋ยวไปดูที่หน้าจออินเวอร์เตอร์นะครับว่าตอนนี้มันโหลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเปิดแอร์หนึ่งหมื่นสองพัน BTU ในช่วงกลางวันเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่ะเรากลับมาดูที่หน้าจอนะครับผม อันนี้พัดลม ดี ซี นะครับผมก็มันเหลืออยู่แล้วก็เลยเปิดทิ้งไว้ ช่วยระบายความร้อนนะครับผม อ่ะดูที่โหลดนะครับผมนะตอนนี้ พัดลมบังนิดนึง อ่าเปิดแอร์หนึ่งหมื่นสองพัน BTU สองตัวโหลดอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียบตู้เย็น สิบสี่จุดสี่ คิวไว้ด้วยกล้องวงจรปิดหกตัวนะครับผม อ่าโหลดที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆเปิดสามตัวได้เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ ห้าพัน วัตต์รับแรงกระชากได้สามเท่านะครับของ Apple Green เอาก็ประมาณนี้นะครับผม เพราะบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันชาร์จไปใช้ไปมันจะไหวไหมอ่ะให้ดูนะครับ แบตเตอรี่ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จไปใช้ไป สบายครับ ทั้งวันแล้วก็มีไฟไว้เปิดแอร์กลางคืนด้วยนะครับ สบายครับวันนี้ ผมก็มีไฟใช้เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้มาถ่ายคลิป ไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางสำหรับ ผู้ที่จะติดตั้งพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์ ถ้าอันไหนไม่เข้าใจนะครับ สามารถปรึกษาสอบถามผมได้ฟรีนะครับผม แล้วก็ปรึกษาแบบผมก็ทำแบบบ้านๆนะครับเพราะผมไม่ใช่ช่าง ทำที่มันใช้งานได้นะครับผม เรื่องทฤษฎีไม่ค่อยเก่ง เอาแบบภาคปฏิบัติ อ่ะวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีนะครับ